จะว่ามันบ่จาก มันบ่ยากจะว่าอาตมาสิสอนบรรสุดกล้วยเห็นง่ายๆสังฆทานบาด ผู้ใดพ่อแม่ตายก็เฮ็ดบ่ยาก เฮ็ดมาวัดเลย ผลไม้เก้าอย่างอาตมาสิบอกคันบ่มีก็ซื้อกล้วยในหน่วยหนึ่ง บักท่านหน่วยหนึ่ง บักขามหน่วยหนึ่งให้มันพ่อเก่า คันขี้ที่ไรก็ดี จังว่าบักอันนึงก็มันหุดหลายนะ มันบ่เฮ็ดบุญจังเถื่อ เมียว่าเฒ่าก็ไปวัดได้เป็นหยังบ่ไปดอกบวชพอแห้งหรอก อิติปิโสก็ได้บ่กูโตแล้วเจ้าบ่ได้สู้ข่อยบ่ได้เพราะว่า เอาไปเอามามีรถ10 ล้อเด้ บ่เฮ็ดบุญให้พ่อกับแม่เถื่อพ่อแม่มันตาย อยู่บ่อยู่รถไข่ บ่แต่หาโมงแรงมาก็ บ่คือสร้างเราแต่รอบบ่ได้ เมียก็หอบผ้าห่มใหม่อุ่นบ่ละเฒ่าบ่ว่าขออีกแล้วผืนหนึ่ง สองมือ ไปเฒ่าไปโรงพยาบาล ไปก็ไปที่หรอก ไปหาโรงพยาบาลหมอก็ตรวจเบิดทั้งขี้ทั้งเยี่ยวตรวจเลือด ไม่เป็นอะไรนะเป็นในหาโมงแรงมันเป็น หาทุ่มจากเช้ามันหนาวยันเป็นมาเรื่อยๆตรวจพวกคักในหมอ ตรวจแล้วไม่มีอะไร เอายานี่เขาก็เอาพาราเซตามอลให้เพิ่น เมื่อหอดบ้านเพิ่นก็ซัด2 เม็ดตั้งแต่4 โมงแรง 5 โมงแรงก็ หมอตัวกู้แล้ว หมอตัวกู้ ได้2 มือว่าสั่นไปโรงพยาบาลจังหวัดเถา ไปศรีสะเกษอีกหมอตัวคักเด้อหมอกันทะลักขี้ลายแหก หมอศรีสะเกษก็ตรวจจนหมดเอายาให้อีกเนี่ยพาราคือเขา หาโมงแรง บ่แม่นหมอหรอกหมาคักๆเลยว่ะ ไปราชเวชไปเบิดกูหม่องจนได้ขายรถ10 ล้อ เบิด ขายรถรักษาเจ้าของจนเป็นปี มันเบิดแล้วได้เท่าเงินนั่นเบิดก็เตรียมตัวตายทนแล้วบาด มันสั่งสิตายแต่นกกู้รอพอ พวกก็นอนอยู่ใต้ตารางเงื่อนจังสิแล้วพวกก็หันหน้าเข้าไปกลางเว้นมือหนึ่ง งูสิงตัวทองแขนนี่ขามทางไป รวยลิ้รวยไป จังไดงูจังหูจังควม งูมันได้กินคนมันก็หนีแต่ว่างูตัวนี้มันคือแปลก เขาไปหาคน ขึ้นตั้งเตียงได้เดี๋ยวนี้ ผัวเพิ่นก็หันหน้าเข้าไปทางในจังซั่น ขึ้นตั้งเตียงแล้วเอาหัวไปถูก้น เพิ่นว่าเป็นเมียเพิ่น อีหยังละเขาเพิ่นว่า เพิ่นหันว้าวผัวตัวนี้บ่ รถเสดิร์ดเสดอเลยยังว่าเมียก็แล่นตายมาอีหยังละเฒ่างูเชงเขากดกู้ บักสองคนมาอีหยังอีหยังจับแน่น่ะงูจับ บักสองโตเนี่ยจับใส่ถุงปุ๋ยโอ้ยมันโตใหญ่พะโลซื้อซะนี่50 บาทยาเด้ยันพวกกูตาย เอาใส่ถุงปุ๋ยไว้ แม่ใหญ่หนึ่งฟังทั้งผุนได้ยินข่าวได้ยินเสียงกับมาเป็นอีหยังกันล่ะสู งูสิงงูผีบ่าอยู่ไปอยู่บ่เขากนกันนึกว่าเป็นแม่บักหำ ตอนตกใจเบิ่งเกือบตายพุ่น งูผีบ่ามึงบ่มีตาบ่มึงจะมาเขาคนกูพุ่น แม่ใหญ่แล้วได้มาเว้า ถ้าเป็นงูสิงมาเฮือนแนวนี่ตามที่จริงกับสะเดาะเคราะห์ชะติล่ะ แต่งเสียเคราะห์ซะสู บักอันนี้เพิ่นฮูดบาด บ่เกี่ยวกัน งูมันก็มาพองูผู้ตัว แต่งเสียเคราะห์เสียแค่ใต้บ่แหงบ่มีตางอยู่ บ่แต่งงูมากก็แต่งเสียเคราะห์ บ่แต่งหัวบ่เด้อ บ่แต่งก็สร้างมึงแล้วเรื่องของมึงกูบอกไปจังซั่นละ บักสองโตให้ซะงูนั่น60บ่ผู้เมียวะมัดใส่ถุงปุ๋ยไว้หิวแล้วบ่ขาวเท้า หิวแล้วเมื่อกี้จะตกใจแหกเบื่อหมด เมียเขาไปในบ้านไปเอากับข้าวออกมา เพิ่นก็นั่งจุโคเนี่ยหันมาทางนี้คือเก่านะไม่ใหญ่แล้วก็เมื่อ เพิ่นนั่งจมผู้เดียว มาตายบ่ ไปใส่กับบ่ไปเสือมาหากู บ่มีหมองไปปานนั้นบ่มึงจะบ่เข้ากลกู งูผีบ้าเพิ่นไปนั่งเบาอยู่ผู้เดียวโต2 บาทนี่ ข้ามทางอีกเพิ่นเหลียวเห็นแน่ แน่ เออ บักกันนั้นย่างบ่ทันฮอดผู้ซ้ำอีหยังแล้วโตสอง บักสองโตแล่นมาไล่จับอีก แม่ใหญ่ก็บ่ทันฮอดเฮือน ย่างลบมาอีหยังแล้วอีนางโตสอง โตเดียวก็บ่ว่าบัดนี้สองโตเพิ่นงูสิงคือกันเบิด นานกูว่าแล้วกูบอกว่าแต่งเสียคอ อีนางผัวมึงเว้าย่างยากมันหุดมาตั้งแต่น้อยพุด กูขี้ข้านเว้าน้ำมันมึงซ่อมเบิ่งที่ละรถมึงจนได้ขาย ไข่มาเหิงปานไหนล่ะมึงว่าเป็นตาใต้กับบ่ใต้ แต่งเสียคอสติล่ะบ่เช่นจังไหนล่ะแม่ใหญ่ก็บ่เป็นไปกูสิไปหาหลวงพ่อเสริมบรรชุดกล้วย พาไปหาอาตมาสิ ไปแต่เด็ก อาตมาก็เลยว่ามาแต่ไสเหรอมาแต่บรรณาลังกาหลวงพ่อ เป็นอีหยังเหรอ งูสิงเขาก้นผัวมัน แล้วเอาให้ฟังจนเบิด อาตมาก็เลยถามว่าจักปีเราบ่ได้เลี้ยงพระ ตั้งแต่แต่งงานกันผุนหลวงพ่อพ่อสอทใดนอน1 2 3เกือบ10 กว่าปีหลวงพ่อ ใส่บาตรอยู่บ่ก็ใส่อยู่หลวงพ่อเดือนละเทื่อ เฮ็ดบุญให้พ่อให้แม่อยู่บ่เฮ็ดบ่เป็นผัวบ่พาเฮ็ด ผัวขน้อยก็บ่คือผัวไทบ้านโหดพะโล เลี้ยงพระซะติล่ะเลี้ยงจะได้หลวงพ่อบ่มีตั้งพวกคนกับพ่อแห้งล่ะ เลี้ยงง่ายๆเด้อนางเด้อนิมนต์พระเพิ่นมาใส่บาตรล่ะก็ให้เพิ่นกลับไปสันวัดกับข้าวนั่นเอาใส่ถุงใส่บาตรโลดกล้วยหน่วยนึงก็แล้วดอกได้หยังก็สร้างว่าซั่น หลวงพ่อพระครูบ้านขน้อยแห้งเว้ายากเด้อหลวงพ่อ คันกินบ่เต็มทีแน่เทศบุญบ่คือแน่แล้วก็ด่ากลางบ้านโลด คันบ่ซั่นเอาหลวงพ่อสิไปให้ถ้าหลวงพ่อไปก็ยากอีกละ พระบ้านเจ้าของบ่ใส่ก็สิเว้าอีกละเล่าหั่นล่ะประกาศเองเลย บ่ตายไปเผาผู้เด้อมึงเพิ่นสิว่า โอ้ยยากแต่เนาะมึงเนาะ เอาจังสี่ซะสั่น หลวงพ่อลิตนคนป่วย เอาจังสี่ซะหลวงพ่อลิตนคนป่วย เอารถมาหับหลวงพ่อตีห้าเด้อ อย่าไปเว้าไผฟังว่าเลี้ยงพระ หลวงพ่อสิไปให้ตีห้า ไปหอดผุดตีห้าเคิง สวดมงคลแล้ว6 โมงพอดีบ่มีไผหูหรอกว่าเลี้ยงพระ อันเอาแต่สาม ผัวเมียก็ไม่ใหญ่นี่ก็พ่อจะสิไปเอิ้นคน ใส่บาตรตั้งแต่เขาก็กล้วยก็พ่อ ให้ปนแต่ปลาทูเด้อสองเข่ง ใส่บักพริกหลายๆปลาแดกเข้มๆตักใส่สามซ้อนกับเป่าล่มใส่น้ำมันจังถุงใหญ่ บอกพร้อมเด้ โอ้ยถ้าหลวงพ่อไปอีหลีก็สะทุแล้วหลวงพ่อ อย่าไปเห็นเอาเอื้อนประสัน ที่ไปนี่บ่แม่นหยังลิโตนวิญญาณลิโตนคนป่วย เอารถมาหับมันก็เลยมาหับแต่ตีห้า จังว่าก็เลยได้ไปสวดบ้านเรียบร้อยก็เกือบ6 โมงเช้าใส่บาตรแล้ว อีนางอันนั้นมันก็ปนปะทูอีหลี กล้วยหน่วยหนึ่ง มันอยากอายมันก็เลยมัดข้าวต้มองค์ละมัดองค์ละมัด ผ้ากาวผ้าตรวจน้ำ6 โมงเช้าไทบ้านพวกก็ลุก หลวงพ่อมายังแต่เช้าแท้ มายามคนป่วย เอาคนป่วยปกติคือส่งนี่แต่หลวงพ่อพยายามแต่เขาเลือกพะโลบ่ฮู้ได้มาเลี้ยงพระ อาตมาพอได้สันอยู่หัน กลับมาสันอยู่วัด ปนประตู ปนปะทูที่อาตมาบอกให้เฮ็ดนั่นอาตมาบ่สันเนี่ยมันเป็นอาบัติ เขาที่เขาใส่อาตมาก็บ่สันมันเป็นอาบัติ รับไว้ซื่อๆรับให้วิญญาณเขาได้ บัดตานี้ผู้ใดป่วยแถวนั้นนิมนต์หลวงพ่อในเด้อขณะกสิปนแต่ปะทูคือกัน แต่ว่าเจกเป็นหยังจะรวยกว่าไทย เขาบอกขี้ทีเด้ ปีนึงเอาธรรมเนียมเขาเจก เบิ่งแต่กุดจีนนั่นเอาพวกเขาซ่อมเบิ่งที่เขาไหว้หยังแน่ ไหว้เทพเจ้าผู้นำโชค ไหว้บรรพบุรุษ ไหว้ศพไร้ญาติ ไหว้จุเอียพระภูมิเจ้าที่อยู่บ้าน จะว่าเจ๊กเขารวยบ่เศร้าไอ้เท่าเล่าเขานิ่งก็ตั้งแต่พ่อป่วยผุด ว่าแต่ตายก็จูดกระโพกไล่เด้อเปิงเปิงบ่ตายเป็นผีนี่เป็นคนไปวัดผุดเด้อผมจะมาขวกมาขวดเปิงเปิงผุด บัดเฮ็ดบุญแล้วบ่เอากระดูกไปไว้วัดผุด ใส่ถาดอ้อมวัดมันบ่ไปไหว้จักเทื่อ เว้นแต่ว่ามันเบิดคือบักขี้เหล้านั่น จังสิไปพอโล จะว่าอันธาตุเต็มวัดบัดบ่ล่ำไปล่ำอยู่วัดเขาก็ไปยืนเงียวใส่พอมันจากจาก มันบ่ไปไหวจักเทื่อมันบ่คือเจกเขาเด้ปีหนึ่งสามเทื่อได้อย่างหน่อยเขา เอิ้นกันมาเบิดเอากิมลังไล่เหลียวพอไล่เหลียวอาซกเฮงอะไล่เหลียวไล่เหลียวอาตีน้อยไล่เหลียว อาติงเลียไล่เหลียวบ่ไล่เหลียวไล่เหลียวเหลียวเอาจ่อจ่อจ่อว่าแต่มากันเบิดบัก10 กว่าคน20 คนอีบวยไล่อีบ่ออูจีไผบ่มามึงบ่รวยเขาตาหน้าเลยเด้ มาฮอดปั๊บ ไล่ห่อเหลียวบ่ ห่อเหลียวพ่อแล้วกำทูบบักใหญ่จูดโลด เทียนบักใหญ่นี่ตั้งไว้เรา จูดปั๊บแจกกันจะใกล้กับห่อจะใกล้กับห่อจ่อจ่อนั่งคุกเข่าลงนบหมดทุกคนอากงอามาอากงอามาป้าป้ามามาป้าป้ามามาไหลเจียเลอวัวเคี้ยวโหลือเจีย มากินเด้อก็เอาให้เจ้ากิน ให้วัวจี้จ่อยๆให้ของเงินหลายๆ เอาบ่งซื้อหะเสียจะเจ็บจะป่วย สู้ยับจิงโป ให้แข็งแรงปัก เจ๊กเขาหล่นรวยบ่เช้า ไอ้เท่าเล่านั่นตายเป็นผีนี่ตายไปฮักเกิดทั้งเถื่อบ้า ผมว่าลูกทุกข์ลูกยากมาหาบอกเบอร์เนี่ยตายบอกว่า เบิ่งที่มันจะให้อีพอมันมาบอกเบอร์ ลงนรกเฮิมเลย ยาสิเข้าใจว่าเฮ็ดบุญลัดแล้วมันสิรอดไปคุณเอาฝากโพดบุญ โตบ่ว่าแต่นี่เด้พระคือกันเด้ นี่อาตมาแห่งบวชเข้ามานี่แห่งฮู้ จะว่าเว้าแต่แรกว่าเป็นหยังอาตมาบวชเข้ามานั่น มันบ่ได้ฝันเป็นพระได้ใหญ่มันห้องเพ่งเฉยอยู่พุ่น เทื่ออาตมาสิเป็นพระ ถูกบังคับบ่ให้นอน3 เดือนกลางคืนนั่น เครื่องพรรษาผู้ได้บวชได้4 เดือนแล้วจึงฝันเป็นพระ ก็คืนบ่ได้นอนนั่นนี่สสิกนั่น จังได้ฝันเป็นพระได้บัดนี้หลวงปู่ซ่าจึงบอกนี่เราเสริมภพศาสตร์มนุษย์ คนธรรมดามันมาสิฮู้ ถ้าเฮ็ดสมาธิต่อเนื่องนี่ผีมาก็ฮู้อยากฟังเทศน์ไผก็ฮู้เรื่องเบิด คนธรรมดาบ่ฮู้ได้ว่าฝัน โตสมาธินี่ละใหญ่โตสิพาไปเกิด ฟังได้เลยไหมใหญ่นั่น ฟังโย จะว่าให้เอาบุญดูๆบาดนี้เอาบุญตัวนี้แต่โตสิพาเฮาไปเกิดไงเฮาเฮ็ดบุญมาหลายแล้วแต่ว่าขาดหยังขาดสมาธิ ขาดหยังบาดนี้ขาดศีล บักโตบุญใหญ่โตค่ำอันดับหนึ่งเลยเดี๋ยวบักโตนี่สิพาไปเกิดใหญ่ ถ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่นั่งสมาธิกันหลายๆบาดนี้ฝันก็ฮู้ว่าฝัน โอ้ยจะเป็นเสียงหยังเราเด้อบาดนี้เศร้าดอก เบิ่งก็เบิ่งที่ลำบ่ลำเศร้าเด้อบัด คันแซวเนี่ยก็ เทศบ่เป็น เพิ่นแห่งคนเพิ่นเป็นคนบ่เคยฟังเทศน์ลักษณะ บ่เคารพในพระธรรม เห็นพระนั่งอยู่ก็สร้างว่าแต่พ่อกูก็ว่าว่าตาว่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 า ไปแต่ละหมู่บ้านนี่สิฮู้ตัว หมู่บ้านใดมีศีลมีธรรมหมู่บ้านใดฟังเทศน์พระก็สิย้านตัวนั่งต้มปอปีจิรีตัว หมู่บ้านใดบ่เคยฟังเทศน์นี่กูเว้าขามหัวพระเฉยล่ะ ไปลังมองนี่ได้กินเหล้าแซวๆอยู่เด้อ แล้วพอประเทศไทยได้ไว้พอบ้านเขาเว้ายาก ก็สิบ่เตะอาตมา บ่เตะดอก ไปก็ไปเทศน์ก็นั่งกินเหล้าคือจังซี่แหล้ว พระเจ้าภาพเพิ่นฮู้ผู้เดียว แม่ใหญ่4 คนมาถ่ารับศีล ถ้าพูดเอาเหล้ามาแล้วเจ้าภาพขอเหล้าแล้ว ขอส่งเล็กเด้อก้าวโทษเด้อขอส่งเล็ก ลังบากแลนไปหากเหือ เหือ เหลียวเห็นหน้าอาตมา เสเลย เสเลย รับศีล4 คนนอกนั้นโสกันกินเหล้าเสยมันบอกเคารพพระของบ้านมันบ่ได้นับถือศาสนาพุทธมันนับถือศาสนาแม่โขงก็แม่ขาว นิมนต์พระมาเทศหรือนิมนต์พระมาฟังที่เราโซกัน บักหนึ่งนั่งอยู่ทั้งวันมันเมาหนักถ้าว่ารังเกียจก็นิมนต์หลวงพ่อไว้สันแล้วกันเลยนะ มันโดเบาเดียว บ้านเด้อบ้านที่ฟังเทศดีที่สุดเพิ่นเป็นอยู่ศรีสะเกษอาตมาเพิ่นคิดบ่พอเลยว่าบ้านอันนี้สิเป็นไปได้ บ้านกุดงงพ้นคา ติดศรีสะเกษ โอ้ยใหญ่ไอ้มาเบิดบ้านอีหลีเด้เฮือนหนึ่งกระจางเขาสิสอนกันเลยพ่อบ่มากับลูกสาวมา ลูกสาวบ่มากับเมียมากำดอกไม้มาผู้ละกำ อิมินาจกาเลนะมัดสนำเสาอันเต้นนี่เบิดทุกอัน ฟังเทศดีดี2 ชั่วโมงบ่ติ่งคิงเลย นั่นน่ะบ้านฟังเทศ อันนี้บ้านบ่แม่นบ้านฟังเทศหันมาซื่อๆก็ใครอยู่ดอกซุ่มบุญนี่แต่ไทยแขกที่บ่จักภาษา